นารา ทำอะไร แอบขโมยอะไรของแม่ นี่มันผักกระรอก เดี๋ยวก่อน อันนี้มันของกระรอกเปล่า ทำไมหนูขโมยผักกระรอกกินฮะ ฮะ นี่มันผักอะไรรู้ไหมเนี่ย ฮะ แม่ยังกินไม่เป็นเลยเนี่ย โอ้โห กินแบบ กินหมดยันก้าน ไหนขอดูหน่อย กินอะไร พอแล้ว อร่อยเหรอ ฮะ กินผักอะไรเนี่ย หนูกินผักอะไร ขโมย ขโมยผักกิน อร่อยเหรอ อร่อยไหม อร่อยไหม พอแล้วไหม ยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ได้ล้าง เอา ขมไหมเนี่ย